สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้พึ่งจะมารีวิวนะคะ มารีวิวสินค้าที่พึ่งไป F มานะเว้ย คือพึ่งไป F ในเพจของพิมรี่พายค่ะทุกคน และพึ่งก็ดูหลายครั้ง พึ่งไม่เคย F ได้เลยนะ จริงๆ มีครั้งนี้ค่ะทุกคน พึ่ง F ได้ พึ่งมีความรู้สึกแบบว่า yes กู F ได้อะแม่งความรู้สึกเวลานั้นมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องแย่งชิงกับคนอื่นเขาอะแล้วของมันมีน้อยอะนะ และที่เพิ่ง F มานะคะ มันคือน้ำหอมค่ะทุกคนมันคือน้ำหอมนะ และของก็เพิ่งส่งวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ นี่คือหน้าของคุณพิมรี่พายนะคะ เธอคือนางในดวงใจในเรื่องแบบว่าโอ้โหใจบุญสุนทานมาก กล้ามากกล้าที่จะเสียเงินตัวเองเนี่ยแบบว่าเพื่อประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆอ่ะเป็นแสนเป็นแสนแสนนะคะทุกคนเพิ่งเห็นแล้วเพิ่งมีความรู้สึกโอ้โห ได้ใจอ่ะนะ และนี่คือสินค้าที่เพิ่ง F มาได้นะคะทุกคนค่ะ <laughs> เกือบพันค่ะทุกคนขาดอยู่ประมาณ93 บาท <laughs> 93 บาทก็ครบ 1,000 นะ โอเค เดี๋ยวเพิ่งจะแกะข้างในให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะ <laughs> แต่เพิ่งก็ได้ทำการฉีกกล่องไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะ นี่จ้ะทุกคนค่ะ นี่คือน้ำหอมที่เพิ่งชอบและปรารถนามาก และเพิ่งก็คือพลาดไปหลายครั้งมาก เพิ่ง F ไม่ได้อะ F ไม่ติดอะนะ เดี๋ยวเพิ่งค่อยบอกว่าเพิ่งไป F น้ำหอมยี่ห้ออะไรมานะ เพิ่งเป็นคนที่ชอบน้ำหอมกลิ่นสไตล์นี้มาก ไม่รู้เป็นไรนะ ยิ่งผู้ชายฉีดนะคะคุณขา <laughs> ตัวอ่อน ชอบ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่จ้า ทุกคนรู้จักไหม เห็นไหม <laughs> เฮ้ยมีความสุขว่ะ เพิ่งมีความสุขกับแบบว่าเฮ้ยเพิ่งมีความสุขเกี่ยวกับของที่เพิ่งไปได้มานะ โอเค เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ค่ะ ดาวินดอฟ โอ้โห ชอบมาก ชอบอ่ะ จริงเพิ่งมีคนที่ชอบน้ำหอมสไตล์เนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบแมน ถ้าเป็นผู้หญิงก็เซ็กซี่ คือมันฉีดได้ เพิ่งชอบ เพิ่งชอบ ดูดิ นี่ขนาดยังไม่ได้ฉีดนะ ดมแค่ฝาตัวก็อ่อนแล้วอ่ะ จริงๆ โอเค เพิ่งอยากจะบอกว่า เพิ่งเข้าไปดูเพจของพิมรี่พายเนี่ยหลายครั้งมาก F ไม่เคยได้เลย น้ำหอมนะ ไม่เคยทันแบบว่าคุณเธอทั้งหลายนะฮะ ครั้งเนี้ยมัน F ได้มันแบบว่า โอ้ยเชี่ย มันได้อะแล้วเพิ่งก็บอกกับตัวเองนะว่าเฮีย กูดีใจมันกูถูกหวยเลยอะแค่น้ำหอมขวดเดียวเนี่ยนะ โอเค วันนี้เพิ่งก็มารีวิวแค่นี้แหละค่ะ เพิ่งอยากจะบอกทุกคนว่าเพิ่งดีใจมากนะเว้ย แล้วช่องเขาดังอ่ะ คนดูก็เยอะ คน F ก็เยอะ แล้วเราติดหนึ่งในนั้นอ่ะ แล้วของก็มีน้อยด้วยอ่ะ แล้วกู F ได้อ่ะ นะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ เข้ามาทักทายกันเล็กๆน้อยๆนะ <laughs> มาพูดคุยกัน บ่งบอกว่าฉันดีใจมากที่ได้น้ำหอม <laughs> โอเคค่ะ แล้วยังไงก็ค่อยเจอกันในคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็แค่เบาๆสั้นๆค่ะทุกคนค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ชอบ <laughs> ชอบ โอ้ย <laughs>